อวสานอาเซียนไทยลีกปลดแอกพุ่งทะยานสู่เอเชียเปิดบทวิเคราะห์ลงทะเบียนแข่งต่างชาติได้สิบส่งลงสนามได้เจ็ดคนกระทบหรือไม่เปรียบเทียบโควต้าท็อปลีกอาเซียนท็อปลีกเอเชียต่างกันราวฟ้ากับเหวว่ากันว่างานนี้แข้งไทยต้องดิ้นรนสุดแรงเกิดเป็นไปได้อย่างไรข้อดีข้อเสียมีให้เห็นมาขยี้แบบจัดเต็มกันครับ เอาละสิครับคุณผู้ชมครับกลายเป็นข่าวใหญ่และจะเป็นข่าวที่สะเทือนทีมชาติไทยของเราแบบเต็มๆครับกับไอเดียที่จะมีการปรับเปลี่ยนโควต้าต่างชาติในการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกลีกสูงสุดของประเทศไทยในฤดูกาล สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด จากเดิมเนี่ยที่จะมีการลงทะเบียนต่างชาติได้เจ็ดคนและอาเซียนได้แบบไม่จำกัดแต่ตอนลงสนามเนี่ยส่งในเงื่อนไขต่างชาติห้าอาเซียนสองล่าสุดครับกับไอเดียสุดบรรเจิดในปี สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด ที่กำลังจะถึงครับที่มีการนำเสนอให้มีการขึ้นทะเบียนต่างชาติไปเลยสิบคนจะมาจากที่ไหนก็ได้ทั่วโลกจะมาจากเอเชียยุโรปอเมริกาใต้อาเซียนอยู่ในโควต้าสิบคนนี้แต่ตอนลงสนามส่งลงได้เจ็ดคนโดยแนวคิดนี้ครับยังไม่มีการ confirm ออกมาอย่างเป็นทางการเพราะไทยลีกกำลังทำหนังสือส่งไปยังทุกสโมสรตามกระบวนการซึ่งคาดว่าอาจจะได้รับการอนุมัติครับ เรื่องนี้น่าสนใจถ้าหากมตินะครับลงทะเบียนสิบแข้งต่างชาติลงสนามเจ็ดคนเกิดขึ้นเนี่ยผมพูดได้เลยว่าจะกลายเป็นอภิมหาโปรเจกต์สำคัญนะครับอย่างแรกเลยพูดได้เต็มปากว่านี่คือการ อวสานอาเซียนของจริง ต้องยอมรับแบบตรงไปตรงมาครับว่าตลอดแปดฤดูกาลที่ผ่านมานับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ที่ไทยเริ่มมีไอเดียใช้โควต้าอาเซียนในการแข่งขันไทยลีกเนี่ยจากแนวคิดริเริ่มในช่วงเวลานั้นนะครับต้องย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่ฟุตบอลไทยเนี่ยบูมสุดๆทีมชาติไทยผลงานเจิดจรัสนะครับลีกฟุตบอลไทยพุ่งทะยานมากๆนะครับก็เลยกลายเป็นที่สนใจของคนอาเซียน ไทยลีกในยุคนั้นก็เลยเปิดไอเดียนะครับเพิ่มโควต้าอาเซียนเพื่อที่ คาดการณ์ว่า อยากจะขายลิขสิทธิ์นะครับการแข่งขันไทยลีกให้คนอาเซียนได้ดูนะครับแต่ตลอดแปดฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยไอเดียนั้นมันก็เก่าไปแล้วประกอบกับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเราก็ไม่ได้เป็นมหาอำนาจอาเซียนแล้วนะแล้วก็อย่างที่บอกว่าลีกในอาเซียนก็มีการยกระดับขึ้นมาสูงมากๆเลยผู้ได้เห็นภาพอย่างชัดเจนนะครับตามสไตล์ของบิ๊กแชมป์ก็ต้องมีการเปรียบเทียบแล้วกันกับโควต้าต่างชาติในลีกท็อปอาเซียนนะปัจจุบันนะครับซึ่งเนี่ยผมอ้างอิงตามค่าสัมประสิทธิ์นะครับของ เอ เอฟ ซี ก็จะแบ่งประเภทได้ก็คือไทยลีกของเราเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนนะตามมาด้วยมาเลเซียซุปเปอร์ลีกมีวีลีกสิงคโปร์พรีเมียร์ลีกแล้วก็ลีกาวันหรือลีกอินโดนีเซีย ถ้ามองจากสถานการณ์นี้จะเห็นภาพได้อย่างชัดเจนว่าโควต้าในย่านอาเซียนเนี่ยไม่ค่อยจะเหมือนกันสักเท่าไหร่เอาในไทยลีกของเราก่อนแล้วกันนะครับไทยลีกเนี่ยในฤดูกาลนี้ยังคงรักษาความเป็นศูนย์กลางของอาเซียนอยู่นะคือยังไม่ยกเลิกนะผมผมเพิ่งบอกเอ่อเกี่ยวกับนโยบายที่จะมีการยกเลิกฤดูกาลหน้าอะไรเงี้ย คือยังเป็นต่างชาติเจ็ดคนนะครับแล้วก็อาเซียนไม่จำกัด แล้วก็ตอนส่งลงสนามสิบเอ็ดตัวจริงเนี่ยจะต้องมีต่างชาติห้าคน หรืออาเซียนนะครับสองคนรวมเป็นเจ็ด นี่คือเงื่อนไขที่ออกมานะครับซึ่งก็ก็เห็นภาพที่ออกมาณปัจจุบันว่า เราก็มีแนวคิดว่าเออยกเลิกโควต้าอาเซียนไปแล้วกันเอาเป็นต่างชาติเป็นสิบคนเลยแล้วก็ส่งลงเจ็ดก็คือส่งลงเจ็ดเท่าเดิมแหละนะครับแต่เปลี่ยนเงื่อนไขไม่ต้องผูกมัดกับอาเซียนอ่า ขณะที่มาเลเซียซูเปอร์ลีกอันนี้เป็นลีกเน้นกักปริมาณกักตุนผู้เล่นต่างชาติไว้เยอะที่สุดในภูมิภาคแล้วนะครับคือถ้าเห็นภาพจะชัดเจนมากว่าลีกมาเลเซียเนี่ยสามารถลงทะเบียนแข่งต่างชาติประเทศไหนก็ได้ มากสุดถึงสิบห้าคนนะครับไม่บังคับขึ้นอยู่กับงบประมาณของแต่ละสโมสรเลย แต่ว่าสูตรการลงสนามเนี่ยค่อนข้างที่จะซับซ้อนอยู่พอสมควรคือลงสนามได้หกคนก็คือประกอบไปด้วยสี่ผู้เล่นต่างชาติทั่วไปนะครับจะต้องมีเอเชียหนึ่งแล้วก็อาเซียนหนึ่งนะครับซึ่งลดลงจากเดิมนะก่อนหน้านี้เขาเคยใช้ถึงเจ็ดคนนะแต่คราวนี้ ลงได้หกคนนะครับแล้วก็ในรายชื่อสำรองยังส่งเพิ่มได้อีกนะหกคนเนี่ยก็ลงมีสำรองได้อีกสามคนนะครับขณะที่ลีกเวียดนามอันนี้ต้องลง detail เยอะเพราะว่าดูจากตารางเนี่ยเหมือนจะดูดีแต่เอาเข้าจริงๆอ่ะเวียดนามก็มีความล้ำลึกอยู่ในตัวนะครับคือเป็นลีกที่ให้ลงทะเบียนนะครับนักเตะต่างชาติได้สี่คนในกรณีที่สโมสรนั้นเนี่ยไม่ได้ไปแข่งถ้วยเอเชียถ้วยอาเซียนนะครับแต่หรือว่าถ้าทีมไหนลงแข่งถ้วยเอเชียกับอาเซียนเนี่ยจะลงเพิ่มได้เจ็ดคนตอนส่งลงสนามได้สามคนแต่เขามีโควต้าพิเศษถ้าเป็นนักเตะลูกครึ่งเวียดนามเนี่ย จะส่งได้ทีมละสองคนก็คือส่งเกินมาได้แต่เวียดนามมีกฎยิบย่อยอยู่พอประมาณนะครับกับทีมใหญ่ที่ลงทะเบียนนักเตะได้โอเวอร์กว่าทีมอื่นเนี่ยสามารถที่จะหมุนเวียนนักเตะได้นะคือส่งรายชื่อก่อนการแข่งขันได้นะครับสลับได้คือเวียดนามเนี่ยหลายคนบอกโหบิ๊กแชมป์เขาเน้นนักเตะในในประเทศนะอะไรเงี้ยแต่อย่างที่บอกลีกเวียดนามต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าบริบทเขาเนี่ยเน้นเรื่องของทีมชาตินะครับเวลาหยุดลีกก็หยุดยาวเลยนะครับไอ้สโมสรใหญ่ๆที่มีเงินจ้างนักเตะที่เพิ่มโควต้าเจ็ดคนก็ต้องจ่ายเงินเดือนไปนะครับส่วนสี่คนก็มันก็สอดคล้องกับบริบทของเขาแล้วกันว่าทีมเล็กก็ก็ได้สี่คนไม่เป็นไรลงสนามสามคนอะไรทำนองนี้นะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่เวียดนามจะมีข้อละเอียดยิบย่อยแตกต่างจากลีกอื่นขณะที่ลีกสิงคโปร์ เป็นลีกหนึ่งที่ก็น่าสนใจนะครับค่อนข้างเสรีในเรื่องของการ กำหนดเรื่องของขนาดทีมเพราะเขาทีมใหญ่มากนะครับแล้วก็สามารถลงทะเบียนได้ถึงห้าสิบคนเลยทีเดียวนะครับแต่ ส่งลงสนามเนี่ยนะครับ เอ่อเพิ่มจากเจ็ดนะครับเพิ่มมาเป็นเจ็ดคนนะครับจากเดิมหกคนซึ่งถือเป็นสัดส่วนที่สูงมากถ้าเทียบกับลีกอื่นๆคือต่างชาตินี่คือเสรีเลยคุณจะเอาประเทศไหนมาก็ได้ squad ทีมใหญ่ขนาดไหนได้แต่ตอนส่งลงคุณส่งลงเจ็ดคล้ายๆไทยนะก็ลงเจ็ดเหมือนกันนะครับจากเดิมนี่เขาเพิ่มมานะ ส่วนลีกอินโดนีเซียเนี่ยอันนี้เป็นลีกที่ต้องบอกเลยเปิดกว้างมากทั้งเรื่องเงินทุนและก็ปริมาณนะครับสามารถลงทะเบียนต่างชาติได้ถึงสิบเอ็ดคนนะครับเพิ่มจากเดิมหกคนเพิ่มแบบก้าวกระโดดมาปีนี้แหละแล้วก็ตอนส่งลงสนามเนี่ยก็ส่งได้เจ็ดคนเหมือนกันนะครับถือว่าเป็นการเปิดกว้างแบบสุดๆถ้ามองจากแง่ของภาพรวมเนี่ยจะเห็นชัดว่าอินโดนีเซียและสิงคโปร์เปิดกว้างมากสำหรับผู้เล่นต่างชาติส่งได้เจ็ดคนส่วนมาเลเนี่ยกักตุนสิบห้าคนแต่ตอนส่งเนี่ยรายละเอียดยิบย่อยเยอะเหลือเกินนะครับมีเงื่อนไขปะปายมีทั้งอาเซียนเอเชียลงต่างชาติได้สี่คนนะอะไรทำนองนี้นะครับแล้วก็ของไทยลีกก็อย่างที่บอกว่ายังเน้นในเรื่องของอาเซียนได้แบบไม่จำกัดซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องอาเซียนไม่จำกัดเพราะว่าจริงๆอ่ะถ้าเอาตามมาตรฐานแข่งอาเซียนน่ะมันก็เหมือนเป็นการพัฒนาให้ชาติอื่นๆด้วยอย่างชาติที่ยกระดับขึ้นมาณปัจจุบันเนี่ยอย่างนักเตะสิงคโปร์เนี่ยก็ไม่เล่นในไทยลีกเยอะนะครับแล้ววันนี้สิงคโปร์ไปเอเชียนคัพแล้วเรายังไม่ได้ไปเลย <laughs> ถูกไหมแล้วก็เวียดนาม นโยบายดูดีนะครับแต่แอบแฝงไปด้วยปรัชญาที่ที่รายละเอียดยิบย่อยนะครับนี่คือภาพรวมของท็อปลีกในย่านอาเซียนที่ผมนำมาเสนอให้คุณผู้ชมเห็นภาพว่าเออมันก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะถ้าเกิดเรา ลงทะเบียนต่างชาติสิบคนไม่ไปต้องอ้างอิงอาเซียนงบประมาณไม่บานปลายอ่ะกำหนดไปเลยสิบคนแต่ว่าทีมใหญ่ทีมเล็กก็แล้วแต่งบประมาณอ่ะแล้วส่งได้เจ็ดคนเนี่ย อันนี้ก็เป็นอะไรที่โอเคเนาะอันนี้อันนี้ผมเห็นภาพแบบชัดๆนะเอามาเล่าให้ฟังเพราะว่าบริบทของไทยลีกเนี่ยจะเปลี่ยนไปพอสมควรโดยเฉพาะในฤดูกาล สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด เพราะสโมสรที่จะได้สิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลถ้วยเอเชียเนี่ยนะครับตอนนี้เรารับสิทธิ์เป็น สองบวกหนึ่งบวกหนึ่ง ก็คือเข้ารอบนะครับ league stage เลยสองทีมปกติเข้ารอบ league stage ทีมเดียวนะครับจะเป็นสองทีม แล้วก็ยังมีรอบเพย์ออฟอีกหนึ่งทีมนะครับแล้วก็ยังมีอ่า เอ เอฟ ซี Champions League ทูอีกหนึ่งทีมนะครับโควต้าเนี้ยมันเป็นเงื่อนไขสำคัญเพราะว่าเราเพิ่งแซงจีนมาดังนั้นเนี่ยการเพิ่มนักเตะต่างชาติสิบคนสำหรับทีมใหญ่หรืออะไรเงี้ยผมผมไม่ขัดนะผมไม่ติดนะแต่หลายคนก็ต้องมีคำถามมาเหมือนกันแหละว่า เอ ถ้าแบบนี้เนี่ยนะครับลองไปเปรียบเทียบได้ไหม กับ สโมสรท็อปเอเชียแน่นอนบิ๊กแชมป์วิเคราะห์แล้วก็อยากจะให้คุณผู้ชมเห็นในหลายๆแง่มุมว่าถ้าไทยลีกนะครับปรับโควต้า เป็นต่างชาติสิบลงสนามได้เจ็ดเนี่ย ลีกเอเชียตอนนี้ที่เป็น top top เขา ยืนอยู่ position ไหนก็ได้จะได้เห็นเหมือนเหมือนกันนะครับลีก top ของเอเชียผมขออนุญาต เอามาแต่ฝั่งตะวันออกนะเพราะว่าฝั่งตะวันออกเนี่ยเราต้องฝ่าฟันข้ามไปให้ได้ก่อนนะครับเพราะว่ากว่าจะไปเจอกับทีมฝั่งตะวันตกก็ต้องเข้ารอบแปดนู้นเนาะแต่เอาให้เห็นภาพฝั่งตะวันออกก่อนว่าแนวคิดและปรัชญาของฝั่งตะวันออกเราอะทั้งญี่ปุ่นเกาหลีจีนออสเตรเลียอ้างอิงตามค่าสัมประสิทธิ์ เอ เอฟ ซี เนี่ยเขามีแนวคิดอย่างไรเอาเจลีกญี่ปุ่นก่อน ลีกญี่ปุ่นณปัจจุบันนะครับสามารถเซ็นสัญญานักเตะต่างชาตินะครับได้แบบ unlimit แต่ว่าตอนลงสนามเนี่ยส่งชื่อได้ห้าคนนะคุณจะมียี่สิบคนแต่ตอนก่อนลงสนามเนี่ยคุณต้องส่งชื่อก่อนแข่งห้าคนนะครับเพื่อที่จะลงสนามแล้วก็จะมีสิทธิพิเศษอันนี้พิเศษสำหรับชาติพันธมิตรนะเอายกตัวอย่างของไทยเนี่ยนะครับไทยเวียดนามเมียนมาเขมรสิงคโปร์อินโดมาเลกาตาร์เนี่ยจะถูกนับเป็นนักเตะท้องถิ่นก็คือหมายความว่าส่งก็คือต่างชาติห้าบวกหนึ่งโดยไม่เสียโควต้าซึ่งจะเป็นเหมือนนักเตะญี่ปุ่นเลยแต่ต้องไปแข่งกับนักเตะ local ของเขานะซึ่งโคตรเก่งอ่ะซึ่งณปัจจุบันก็ไม่แปลกใจหรอกว่าทำไมนักเตะไทยเบียดนักเตะญี่ปุ่นยากยากเพราะญี่ปุ่นก็สู้กันเหลือเกินนะครับเวลาเราไปเล่นที่นู่นเขาก็ต้องแข่งกับเราก็มีสุภโชคสารชาติกับปรเมศอาจวิไลที่ยังเล่นอยู่ที่ญี่ปุ่นแต่เป็น เจ ทู นะ เจ หนึ่ง นี่เบียดยากมากๆนะครับแต่ว่าแนวโน้มในอนาคตมีข่าวลือนะครับว่าอาจจะมีการพิจารณายกเลิกเรื่องของเพดานการลงทะเบียนทั้งหมดอย่างสมบูรณ์ด้วยก็คือ unlimit ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับลีกญี่ปุ่นนะครับก็เดี๋ยวดูว่าเขาจะยกระดับขนาดไหนเพราะญี่ปุ่นก็ต้องการยกระดับลีกอาชีพของเขาให้สูงขึ้นไปนะครับหลังจากที่ทั่วโลกให้ความสนใจมากยิ่งขึ้นอันนี้ลีกญี่ปุ่นนะขณะที่เคลีกเกาหลีใต้ครับกำลังเปลี่ยนผ่านสู่เสรีเหมือนกันนะครับเพราะว่าในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยลงทะเบียนสูงสุดได้หกคนสัญชาติใดก็ได้แต่ตอนส่งลงสนามได้สูงสุดแค่สี่คน ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงสำคัญนะเพราะว่าเขายกเลิกโควต้าเอเชียและทำให้โควต้าทั้งหมดเนี่ยเปิดกว้างสำหรับนักเตะจากทั่วโลกนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็เกาหลีก็รู้อยู่นะเน้นบราซิลกับยุโรปเป็นหลักอยู่แล้วซึ่งอัปเดตปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยเคลีกกำลังจะประกาศแผนใหม่สำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบหก แล้วก็จะยกเลิกนะครับจำนวนการลงทะเบียนนะครับเหมือน เจ ลีก แล้วก็จะเพิ่มโควต้าลงสนามเป็นห้าคนด้วยเพื่อเพิ่มความเข้มข้นในการแข่งขันจะสังเกตเห็นนะว่า เขา unlimit ก็จริงนะครับแต่ว่าเงื่อนไขของการลงสนามของลีกญี่ปุ่นกับเกาหลีก็ยังเข้มข้นให้สิทธิ์ต่างชาติแค่ห้าคนเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นชาติไหนยกเว้นแค่ญี่ปุ่นที่ก็ยังเปิดเสรีให้กับชาติที่เป็นพันธมิตรอยู่คราวนี้มาดูลีกจีนกันหน่อยครับลีกจีนนี่ก็เปิดกว้างโคตรๆนะครับลงทะเบียนต่างชาติสูงสุดเจ็ดคนส่งลงสนามได้ห้าคน ซึ่งตามบริบทแม้ว่าจะให้โควต้าเยอะที่สุดในแง่ของจำนวนที่ลงสนามพร้อมกันห้าคนแต่ลีกเนี่ยวันนี้เขามีการ กำหนดเพดานค่าเหนื่อยนะไม่เหมือนสมัยก่อนนะเดี๋ยวนี้เขากำหนดสูงสุดอยู่ที่ไม่เกินสามล้านยูโรต่อปีไม่เหมือนสมัยช่วงพีคๆที่โอ้โหลีกจีนไม่มีเพดานอ่ะเขาดึงสตาร์ระดับโลกมาวันนี้เขาเปลี่ยนแปลงใหม่แต่ว่าสามล้านยูโรนี่ก็ถือว่าสูงมากแล้วนะเพราะลีกจีนก็เจอกับปัญหาเรื่องงบประมาณการเงินจนแบบ ตุ๊บปั้นตุ๊บเป๋นะจนถึงณปัจจุบันเนี่ยวันนี้ลีกจีนก็โดนเราแซงขึ้นไปนะครับแต่เดี๋ยวผมว่าลีกจีนมานะครับในอนาคตนะ อีกหนึ่งลีกแล้วกัน ผมว่า A ลีกเนี่ยน่าสนใจคุณภาพดีมากนะครับเขาเป็นโควต้ามาตรฐาน visa player ห้าคนนะครับ คือเขามีข้อกำหนดยิบย่อยเยอะพอสมควรนะครับ ระบบฟุตบอลออสเตรเลียซับซ้อนกว่าลีกอื่นนะครับ จะผูกพันกับเรื่องของ salary cap หรือโควต้าต่างชาติมักจะใช้สิทธิ์นะครับ ผู้เล่นที่มีค่าเหนื่อยไม่อยู่ในการนับรวมในเพดานเงินเดือน เพื่อดึงดูดสตาร์นะครับ หมายความว่าผู้เล่นท้องถิ่นเนี่ยจะถูกกำหนด แต่ถ้าผู้เล่นต่างชาติเนี่ยไม่มีเพดานเลย โควต้าของเอลีก ยกเลิกโควต้าเอเชียนะครับสี่บวกหนึ่งไปนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ปัจจุบันใช้โควต้าต่างชาติรวม ห้า คนชาติไหนก็ได้เล่นได้เลยนะครับ นี่คือลีกออสเตรเลียที่ก็ชัดเจนมาก ซึ่งถ้าเรามองบริบทของท็อปลีกเอเชียเนี่ยมันจะเห็นภาพชัดว่า เขา unlimit มากๆนะครับ คือแบบลงทะเบียนมาเลย คุณจะลงเท่าไหร่ก็ได้ คุณจะมาซ้อม ยี่สิบ คนก็ได้ แต่ก่อนลงสนามคุณส่งชื่อก่อน ห้า คน ว่าจะลงสนามเกมนี้อะไรทำนองเนี้ย แต่ เขากำหนดชัดว่าจะต้องไม่เกิน ห้า คน หรือมากสุด หก คน อย่างญี่ปุ่นก็อาจจะมีไทยเข้าไปสอดแทรก มีเวียดนามเข้าไปได้อะไรทำนองเนี้ย อันนี้คือลีกเอเชียที่ผมเห็นภาพนะว่าเออ อย่างจีนเขาลงทะเบียนสูงสุด เจ็ด คนเขาก็ลง ห้า คนอย่างเงี้ย หรือออสเตรเลียกำหนดโควต้ามาตรฐาน ห้า คน ท็อปลีกเอเชียกำหนดที่ ห้า คนนะครับ อันนี้อันนี้ย้ำผมรวบรวมมาแต่ละลีกให้เห็นภาพชัดนะครับ เพื่อให้เปรียบเทียบว่า ลีกอาเซียนเนี่ยนะครับที่โหโควต้า over ลงได้ เจ็ด คนบ้างนะครับ ไทยในอนาคตเนี่ยถ้าลง เจ็ด คน over วันนี้ก็ เจ็ด คนน่ะนะครับ ถ้ามีอาเซียนก็ เจ็ด อยู่ดีอะนะครับ เอาแบบตรงๆนะ ไม่อ้อมไม่ค้อมกันอะ หรือสิงคโปร์หรืออินโดอย่างเงี้ยนะครับ หรือมาเลก็มีเงื่อนไขยิบย่อยเยอะหน่อย แต่ก็ส่งลงเยอะเหมือนกัน พอมาเปรียบเทียบกับลีกท็อปของเอเชียนี่คนละโลกเลยนะ แม้ว่าเขาจะ เน้นให้นักเตะต่างชาติมา แต่ก็จะมีกำหนดกำหนดเพดานบางลีกอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่สุดท้ายก็ลงได้ ห้า ไม่เกิน หก อยู่ดีนะครับ ซึ่งมันก็คือบทสรุปข้อสุดท้ายผมเปรียบเทียบไปเห็นทั้งลีกอาเซียนที่กำลังเป็นลีกกำลังพัฒนาแล้วกันนะพูดอย่างนี้ แล้วก็ลีกเอเชียที่เป็นลีกท็อปที่พัฒนาไปแล้วเนี่ย ภาพหนึ่งที่สะท้อนชัดก็คือการเปิดพื้นที่ให้กับนักเตะนะครับท้องถิ่นได้ต่อสู้ ญี่ปุ่นเนี่ยชาญฉลาดนะ จริงๆเป็นไอเดียโคตรฉลาดนะทำไมต้องดึงนักเตะอาเซียนที่เก่งๆเข้าไปแข่งกับนักเตะท้องถิ่น เพื่อเป็นภาพสะท้อนให้นักเตะท้องถิ่นญี่ปุ่นเห็นว่าเฮ้ยไทยมาแล้ว เฮ้ยเวียดนามมาแล้ว เฮ้ยมาเลมาแล้ว จะได้กระตุ้นเด็กของตัวเอง อันนี้ผมมองเป็นแง่นัยสำคัญนะ คราวนี้ยกกลับมาถ้าเกิดว่าไทยลีกเนี่ยมีการปรับโควต้าต่างชาติ สิบ ลงสนาม เจ็ด กระทบไหม ผมว่ามันกระทบตั้งแต่อาอาเซียนแล้วล่ะนะครับ กระทบตั้งแต่ปีนี้แล้วนะครับพอส่งลง เจ็ด คนเนี่ยมันก็ไปกินพื้นที่ของนักเตะไทยอยู่พอสมควร อันนี้เราต้องเข้าใจภาพอย่างชัดเจนนะพอพอผมเห็นภาพนี้หลายคนจะเข้าใจขึ้นว่าเออมันเป็นจริงเว้ยมันเป็นแบบนั้นจริงๆ ถามว่า สิบ ลง เจ็ด กระทบไหมก็กระทบเหมือนปีที่ผ่านมาแหละ เพียงแค่ยกเลิกอาเซียนไปก็เป็นอวสานอาเซียน แต่ก็ไปดึงนักเตะแบบเก่งๆเข้ามาจากต่างชาติเลย ไม่ต้องพะวงว่าอาเซียนต้องชาตินู้นต้องเป็นลูกครึ่งนี้ ไม่ต้องคิดเยอะ แต่การลงสนาม เจ็ด คน ต่อนักเตะไทยที่จะลงสนามในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมันก็ทำให้ผมเห็นภาพนะว่า ไทยลีก ก็ยังดูไม่เป็นมิตรกับนักเตะไทยสักเท่าไหร่นะในแง่ของการพัฒนาฝีเท้านะเพราะถ้าเรา จะไป ในจุดที่ญี่ปุ่นเกาหลีหรือจีนหรือออสเตรเลียเขาทำเนี่ย มันก็คงต้องกัดฟันสักนิดนึงนะครับในแง่ของการปรับโควต้าตรงนี้คือผมบอกแบบนี้ละกันว่าไทยลีกเนี่ย ก็ควรจะต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะอย่างหนึ่งถ้าเราอยากจะพัฒนาฟุตบอลไทยจริงๆอ่ะผมมองว่าการลงสนาม ห้าถึงหก คนอาจจะมีบวกบ้างเหมือนญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่าห้าคนโอเคหกคนหกคนก็ก็ยังไม่เยอะนะห้าคนโอเคเนี่ยผมว่ามันก็จะเป็นอะไรที่ที่ดีสำหรับนักเตะไทยที่เออจะได้แบบเน่นแล้วก็สโมสรเองก็ไปจ้างนักเตะต่างชาติไปคุณจะเอายี่สิบ สามสิบคนก่อนลงทะเบียนมาคุณก็มาทำแบบญี่ปุ่นโมเดลหรือว่าเกาหลีโมเดลเงี้ยผมว่าโอเคกว่านะนักเตะไทยก็จะได้ลงสนามแต่ถ้า ในฟุตบอลเอเชียก็อย่างที่บอกคุณก็ลงทะเบียนเยอะไปดิเวลาคุณจะเล่นเอเชียคุณก็ใส่จัดเต็มไปผมว่าอันนี้มันจะเป็นการเอื้ออาทรกับ ลีกในประเทศด้วยนะครับแล้วก็นักเตะไทยด้วยเพราะว่าวันนี้เนี่ยสถานการณ์ของแข้งไทยก็อย่างที่บอกอะต้องดิ้นรนสุดแรงเกิดอะผมขึ้นเฮดไว้เลยนะครับดังนั้นเนี่ย ถามว่าการอวสานอาเซียนครั้งนี้มันน่าตื่นเต้นนะมันก็น่าตื่นเต้นแหละไทยจะปลดแอกไปเอเชีย แต่การปลดแอกครั้งนี้ มันก็ยังดูกักกักอยู่ถ้าเกิดเงื่อนไขออกมาสมมติว่า ไทยลีกบอกเลยลงทะเบียนต่างชาติ unlimit อ่าอันนี้ผมยกตัวอย่างนะ unlimit คุณจะลงเท่าไหร่ก็ได้ แต่ก่อนลงสนามเนี่ยคุณลงทะเบียนห้าคนอ่าส่งลงสนามนี่ห้าคนอาจจะใส่สำรองเพิ่มได้สักสองคนอย่างเงี้ย ผมว่ามันจะเป็นการดีจะเป็นการพัฒนามากกว่าถ้าเราจะไปแบบนั้นนะเพราะว่าไทยลีกมันก็จะเกิดการแข่งขันที่สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นทีมใหญ่ก็เสริมเข้ามาอีกคุณก็ไปแข่งถ้วยเอเชียถ้วยอาเซียนของคุณไปทีมเล็กๆก็จะได้มีองค์ประกอบในการปั้นซึ่งผมก็ไม่แปลกใจอะว่ามันก็เกิดอารมณ์เสียงแตกแต่ผมพูดได้เห็นภาพว่าข้อดีข้อเสียมันเป็นประมาณนี้นะครับอยู่ที่ว่าผู้ใหญ่ในวงการฟุตบอลไทยจะคิดเห็นอย่างไรเพราะว่าอย่างที่บอกว่าวันนี้เนี่ยประเด็นหนึ่งที่แฟนฟุตบอลทีมชาติไทยนะ เอฟ ซี ทีมชาติไทยรู้สึกท้อใจเหลือเกินก็คือ ทีมชาติไทยผลงานมันหล่นจริงนะครับเอฟเฟกต์ตรงนี้มันก็กระทบจริงอันนี้ผมพูดได้เลยกระทบแบบจังๆหลายคนอาจจะบอกโอ้โหไม่เป็นไรหรอกลีกอาชีพมันต้องมันต้องเป็นอย่างนี้แต่ลีกอาชีพมันก็คือลีกที่ต้องพัฒนานักเตะไทย ไปเป็นระดับอาชีพแล้วก็สร้างชื่อเสียงในนามทีมชาติไทยไม่รู้คุณผู้ชมเห็นด้วยกับผมหรือไม่นะแต่ผมพูดเป็นกลางๆให้ได้เห็นภาพว่าการอวสานอาเซียนในครั้งนี้ไทยปลดแอกไปเอเชียครั้งนี้แต่มันเป็นการปลดแอกที่ยังดูเก้ๆกังๆยังไม่ชัดเจนซึ่งวันนี้เนี่ย มันก็ไม่แปลกใจที่บางทีคนที่ดูไทยลีกก็ยังมีคำถามอยู่ในใจว่าเอ๊ะฟุตบอลไทยลีกมันพัฒนาแข้งไทยจริงหรือเปล่าแล้วก็พัฒนาทีมชาติไทยจริงหรือไม่อันนี้ก็ยังคงเป็นคำถามที่ทางสมาคมเองก็คงต้องไปพูดคุยกับบรรดาสโมสรแหละว่าเออคุณก็ทำในเวที่มันแบบกลางๆหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยก็ก็ว่ากันไปนะครับไม่รู้คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะหรือมีคำถามอะไรก็จัดหนักจัดเต็มผ่านช่องคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ครับก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์ครับคลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ